ทั่วๆไปเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ มีความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับเหตุประทะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา 5:44 นาที ข้างโรงพยาบาลตำรวจมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบโดยยังเข้าพื้นที่ไม่ได้อันนี้เกือบเที่ยงคืนที่ผ่านมา ขณะเจ้าหน้าที่ก็เข้าพื้นที่ไม่ได้นะครับซึ่งตอนนั้นมีเสียงปืนดังต่อเนื่อง เที่ยงคืนกับ13 นาที
มีเสียงปะทะเกิดขึ้นที่บริเวณเวทีปทุมวันค่ะเสียงดังมาจากทางแยกเฉลิมเผ่านะคะ ก็เสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องมีทหารร่วมปะทะกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายด้วยที่แยกรปส.
ก็คือทหารถูกระดมเข้าไปเพื่อจะคลี่คลายเหตุการณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะขณะที่ตอนเที่ยงคืนครึ่งก็มีการปะทะกันมีเสียงปืนดังขึ้นอีกต่อเนื่องนะคะที่บริเวณสยามซอย 6มีการวิ่งไล่ยิงกันไปทางโรงพยาบาลตำรวจณเวลานั้นตอนสักประมาณเที่ยงคืนครึ่งมีสถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียด เที่ยงคืน 45 นาทีมีรายงานว่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆกับวัดมงกุฎนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ 5-6 นัด แล้วก็บริเวณใกล้กับประตูน้ำได้ยินเสียงดังเหมือนระเบิดนะคะส่วนใกล้กับ Thai PBS ก็ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดเช่นกัน
นี่ก็แปลว่ากระจายตัวออกไปทางใกล้ๆกับ Thai PBS แล้วก็ใกล้ๆกับวัดมงกุฎนี่อีก2จุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนเที่ยงคืน 49 นาที ก็มีกรณีเกิดขึ้นที่แถวสยามนะครับเบื้องต้นมีรายงานว่ามีการกปปส.บาดเจ็บ1ราย
สยาม
ขณะที่ตอนเที่ยงคืน 53 นาที
ได้มีการปิด
รถไฟฟ้า BTS ก็ตัดสินใจปิดสถานีนะครับหมายถึงว่าห้ามขึ้นลงนะฮะ
บริเวณสถานีสยามใช่ค่ะห้ามขึ้นลงเนื่องจากหวั่นเกรงเรื่องอันตรายนะคะนักข่าวไปถามชาวบ้านบอกว่าเสียงที่ดังเนี่ยมันมีเสียงคล้ายๆกับระเบิดด้วย
เที่ยงคืน 55 นาที
แนวปะทะเสียงปืนเคลื่อนไปถึงบริเวณหน้าปศุสัตว์จุฬาค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะตำรวจก็แจ้งเตือนว่าอย่าเข้าพื้นที่ปทุมวัน นักข่าวก็ต้องอยู่ในที่ตั้งแล้วก็มีเสียงปะทะดังขึ้นต่อเนื่อง ถัดมาประมาณสัก 01:04 น.สรุปรวมมีจุดปะทะ4จุดด้วยกันคือประตูน้ำราชประสงค์ปทุมวันบริเวณแยกเฉลิมเผ่าแล้วก็จุฬานะคะ
เดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับนอกเหนือจากความเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งค่อนข้างจะตึงเครียดเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็มาเกิดเหตุ